ลงมาเฮาก็ต้องเอาห้ำเอาหยังมาเตรียมพร้อมซะก่อนจ้ะพี่น้องตอนนี้เฮาก็หมูเฮาก็จักอยู่ไสมันยังบ่ฮู้เมื่อว่าเฮามาให้อาหารมันมาเกลือมัน โอ้ตัวนี้ขึ้นมาก่อนหมู่เลยตัวนี้ เออสงสัยได้ยินเสียงรถบ่ลงไปหากินตั้งแต่เช้าเนาะอืมอ่าแล่นขึ้นมาเลยผู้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 อู้มาเลยได้ยินเสียงคนผู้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 มาเลยมาคบกันกูโตเลยอู้อุนุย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 ฮะมาแล้วมาแล้ว มาแล้วอืม เร็วๆอ่า หูจักเท่าใด อืม ใจเย็นๆใจเย็นๆ นึกว่าเล็กเทเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้อีแหลมากินอยู่ผู้เดียวบ่แหละ ตักน้ำก่อน ตักน้ำขึ้นมาให้ก่อน อากาศก็หนาวมื้อนี้คืออุ่นขึ้นแน่จักน้อยมื้อนี้ หลังคริสต์มาสมาอุ่นขึ้นจักน้อยวันที่ยี่สิบหกนี่ อากาศอุ่นขึ้นแสงแดดหมูก็เลยรู้จักลงไปหากินแต่เช้า มีแดด มึงดูมึงดูมึงดู เบิ่ง โอ้ยคุก็ได้หลุดเลย คุหลุด มือเดียวมือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งตักน้ำ อ้าวฝั่งนี้หลุดบัดเนี่ย เบิ่ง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  อืม เบิ่งเบิ่ง โอ้ยอย่าโค้มกันนะเฮ้ย อย่าเหยียบตีนกันได้ ยอดดอกกระดาษก็เบ็ดลงมาให้กินน้ำ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง บ่ถึกน้ำ เบิ่ง ก็นึกว่าเพิ่นสิได้ไปฮ้องหาเพิ่นนึกว่าเพิ่นสิบ่ลงมาไวปานนี้ซะดอก แล้วก็พากันลงหาอยู่หากิน จอบอยู่ได้ยินเสียงรถ ได้ยินเสียงรถได้กลิ่นดังดีแท้ อืม ขึ้นห้างแล้วบ่แหละ อุ่นขึ้นมาแน่แล้วบัดนี้ อิหยังอะ
ห้ามก็ห้ามเหตุของมัน ห้ามแก้ กินพากันนะ
เว้นมือใหม่น่ะก็ ตักน้ำมาใส่อีกล่ะ ข้าวเหนียว โอ้ ได้โชคดีแท้มึงได้กินข้าวเหนียวนำ เอ้ย โกโก้กับช็อกโกแลตพู้ ใหญ่นะฮะ เอาเอา โดดขึ้นโดดลง ต้องเฮ็ดห้างอีกอันหนึ่งเนาะเลย
อืม
ปีใหม่มีเวลามาเฮ็ด อืม พอดีแล่นขึ้นแล่นลง พอดีผสมห้ำให้เขา <laughs> เต็มแข้งเต็มขาเต็มปากเบิด อะไรคุแล้วก็อั่น ถอนๆกวบซ้อนกันเว้นแล้วก็ปิดเปิดนะ ลงมาตากแดดแล้วจังมันกรอบ
ใส่ขยะเนาะ
ใส่ขยะอยู่ร้านก็คือมีอยู่ดิ
อ๋อมันมานอนอยู่นี่
จักแล้วเฮ็ดอะไรว่ามันนอนอยู่หั่น มานอนผิงแดดเล่นเนาะ <laughs> หนาว
ห่มไม้นะ
อืม
เข้าไปนอน
มื้อนี้มันอุ่นขึ้นเด้เนี่ยนะเนาะ
เออนี่แล้วอากาศอุ่นขึ้น
เออ เขาก็ว่าอยู่ว่า อั่น ข่าวอุตุนิยมวิทยาบอกว่าสิอุ่นขึ้น สองถึงสาม องศา ก็เลยพอดีพากันลงไปหาอยู่หากินแต่เช้า เลี้ยงง่ายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เราก็บ่ค่อยมีเวลา อั่น ถ่ายเวลามันลงไปหาอยู่หากินให้เบิ่งปานใด เพราะว่าเราก็ปล่อยแล้วจักมันอยู่ทางใด สิบไร่แล้วตั้งว่าบักกว้างหนึ่งเนาะ ก็เลยบ่ได้มีเวลาถ่าย ได้มีเวลาถ่ายแต่เวลา อั่น มาเกลือมัน คุมื้อนี้ก็เอาอาหารมาให้มันแล้วก็ฟ้าวขึ้นแล้วมันหนาว มีมื้อนี้แล้วมันอุ่นขึ้นเราก็ได้ ให้อาหารยากก็บ่ได้ถ่ายมันอิ่มก็เอาขึ้นเลย อันแล้วอันไฟอันนั้นแล้วบ่เรียบร้อยแล้วบ่ ไปแม่ฟ้าวฟ้าวสายเด้ หลายอย่างอยู่เด้มื้อนี้
เดี๋ยวน้ำสิก่อน
อืม น้ำมาใส่อีก
ไม่ไม่หลายก็ได้เนาะมันบ่หมดเนาะ
เออ บ่แล้วบัดเวลามันหมดแล้วมันก็สิเรียกเที่ยวขึ้นมาเล็มนี่มีแต่สองตัวแหล้ว ไอ้สาวแหล่กับอันนี้แล้วเพิ่นสิเล็มอยู่กับช็อกโกแลต อันนี้มันว่าแต่มันพักว่ามัน อันงูแง้วแก้วกินน่ะบ่
บอกพักๆเพราะว่ามันมันก็ตากอยู่
หายคือบ่เห็นมันออกมาจักเทื่อ แต่ตรงนี้มันต้องออกมาหากินนะ ไก่ผู้น่ะเห็นอยู่บ่ซะ
เห็นนะผู้เลาะอยู่
อ่า มันก็ต้องออกมาหากันแหละ นี่คือบ่เห็น ไข่อยู่หม้องใดในสวนก็คือเลาะจนหมดเลย อ่ะฮิไปไปขึ้นไปต่อไผ่มันสิสาย คุเลยขึ้นไปใส่รถเลย เอ้ยเปิ้นจะเราก็พากันมากินผักอ่ะ กินเป็นตาแซ่บตานัวเด้อ ยอดอัน ดอกกระดาษพี่น้องเอ้ยภาษาไทยเพิ่นก็ฮ้องว่า ไอ้ ยอดเครื่องอิหยังนะเครื่องฟ้าบ่ อ่า อย่าเอาห้ำมาทามือกันแหละ อืม กินคักแท้เด้เอาเอาเอา มีหลายคนเว้าว่าอันหมูปล่อยนะมันสิแหมันก็บ่ได้แหพี่น้องเอ้ยมันอยู่ที่คนมากกว่าเฮามาดุมันก็รู้จักเจ้าของเออกับคนอื่นมันอาจสิแหแต่กับเจ้าของมันก็บ่ได้แหก็ธรรมดา เลี้ยงก็เลี้ยงง่ายกินก็กินบ่หลาย อู้ยห้ำกระสอบหนึ่งอะกินได้ทั้งใด ห้ำที่มีเขาขายตามร้านค้านะมันสิเป็นห้ำบดแกบพี่น้องไอ้หมูก็บ่ค่อยอยากกินเดะอันนี้เราไปซื้อห้ำที่แบบว่าเขามีโรงสีเขาสีข้าวอะนะมันมันสิมี ไอ้ หมูมันสิกินดีกว่ากันแล้วก็สารอาหารมันสิครบครึกกว่ากันอันนั้นพัดเขาไปบดแกบเนาะบดแกบแล้วมาผสมผสมห้ำที่เขาไปซื้อมาจากโรงสีแล้วก็เอามาผสมกับข้าวป่ายหมูมันก็บ่อยากกินเขาก็ใส่น้ำเล็กน้ำน้อยส่วนมากก็มีแต่ขี้แกบบดนั่นทองหลายหมูก็บ่อยากกิน อืมแต่ว่าห้ำจากโรงสีนี่หมูสิกินดีมันมีทั้งข้าวปลายมีทั้ง ไอ้มันหยังก็ฮ้องว่าจมูกข้าวมันหยังมันมีครบถ้วนหมูสิกินดีกว่ากัน ผสมเศษอาหงอาหารเศษผักเศษหญ้าเข้าไปมื้อนี้บ่ได้ต้ม อันนั้นบ่ได้ต้มต้นกล้วยให้มันกิน <laughs> ไปเว้ามันแหมันละฮู้แท้อืออือเชื่องก็จะตายนี่ตีอยู่ปุ๊ปุ๊ปุ๊ตอนยังน้อยบ่ยังให้จับเด้อเดี๋ยวนี้สิตีอยู่ปุ๊ปุ๊กะอยู่ซื่อๆอยู่ อืม มันก็เชื่องอยู่เด้ไผแบบว่าว่ามันแหมันอยู่ที่คนเลี้ยงมากกว่ามั้ง อืม เลี้ยงก็เลี้ยงง่ายกินอยู่ง่ายแล้วก็บ่มีโรคมีภัย เออถ้าถ้าเลี้ยงแบบ คอกนะเขาได้ยินเขาว่ามันเป็นโรคมันตายมันขี้เหี้ยขี้ไหล ของเราบ่มี อืม เลี้ยงปล่อยแบบนี้มันบ่ได้นอนทับขี้ทับเหี่ยว บ่ต้องไปล้างคงล้างคอกมัน ขี้มันก็ขี้ใส่ไร่ใส่นาเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยขี้ใส่กลางเดินไปโลด ยามฝนมันอาจสิดุดแหน่ยามยามแล้งก็มันก็บ่ดุดแบบนี้ดินขาวโคกๆมันก็บ่ดุด มันก็ดุดแต่เฉพาะหม้องมันมีน้ำแค่นั้นแหละดุดหัวหญ้า หญ้ามันจะแก่มันก็กินหัวหญ้า ยามนี้มันก็บ่ค่อยกินปานใดยอดหญ้า กินนำเล็กนำน้อย หมูมันก็ได้กินหลายอย่าง ได้กินเศษอาหงอาหาร เศษหมากไม้หมากตอก ถ้าแบบว่า ไอ้ที่ของไผแบบมีต้นหมากกะบกนะ แฮ่งคักพี่น้องเอ้ย ช่วงหนึ่งเราก็เก็บหมากกะบกมาให้อยู่ แต่ช่วงนี้มันบ่มีหมากกะบก เราก็บ่ได้ไปเก็บเนาะ เพราะว่าเราผ่านมาเห็นกกหมากกะบก เราก็เก็บมาให้มัน ปลูกกกหมากส้มผู้ว่า ว่าสิเอากกตะกบมาปลูกอยู่ กกตะกบนี่มันใหญ่ไวแล้วก็มันเป็นหมากอยู่ตลอด ให้มันหล่นมาให้หมูได้กิน หมูก็ว่ามันดุร้าย มันบ่ได้ดุร้ายหมูนี่ เออ ถ้าอั่นหมูเถิกใหญ่เวลามันขึ้นมันอยากผสมพันธุ์แบบนั้น เออ มันอยากดุร้ายอะนะ อันนี้หมูเรามันยังน้อยอยู่ มันหากะหัดผสมพันธุ์ แต่เก่าก็เห็นมัน อั่น ขึ้นค้อมแม่มันอยู่ บัดนี้อั่นแม่พันธุ์เราไปละ ตายละ ควายชนตายแล้วโลด บัดนี้โลดคือบ่เห็นแนวใดเดะ หมูน้อยนี่มันยังบ่ให้ผสมพันธุ์มั้งหมูแม่ ก็คือบ่ให้เห็นมันขึ้นโคมเนาะ จอบเบิ่งไปนี่ล่ะ ยอดไม้ยอด ยอดไม้ยอดตอกกินหมดพี่น้องเอ้ย ขอแต่ให้เก็บมาให้มันกินยอดอ่อนมัน อืม ใบกล้วยอ่อนมันก็ยังกิน พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันก็เป็นลายแตงไทยเดะพี่น้องเอ้ย แต่เวลามันออกมาแล้วมันคือบ่เป็นลายแตงไทย อันนี้เราก็บ่รู้ว่ามันสิซอดมาแต่ไสเนาะ ซอดมาแต่ปู่แต่ย่ามันบ่ อันนี้ก็อีด่างมันก็ออกมาเป็นด่างนะอีแหล่ มันก็ออกมาเป็นสีดำแบบนั้น แล้วก็อีช็อกโกแลตมันก็ออกมาเป็นสีช็อกโกแลต เออ แต่ แต่ แต่พวกหมู่นี้นะ แต่พวกนี้นะเป็นลายแตงไทยอยู่ตอนมันยังน้อยนะ เป็นลายแตงไทย แต่อันนี้แบบอีด่างนี่มันก็ซอดมาแบบนี้ จักมันซอดมาแนวใด มันเป็นอีด่าง ทั้งที่พ่อแม่มันก็เป็นลายแตงไทย แล้วก็อี อีช็อกโกแลตมันก็จักซอดมาแนวใด อีแหล่ก็เป็นดำหมด เออ ไอ้งวดนี้มันจะมีแต่หมู หมูเถิก มันเป็นลายแตงไทย แต่ว่าเราขายไปตั้งแต่เดือนแรกเนาะ ได้ครบเดือนหนึ่งเราก็ขายไปเลยตัวละห้าร้อยพี่น้องเอ้ย เลี้ยงขายลูกนี่ ดีที่สุด เพราะว่าลูกมันเดือนหนึ่งก็ยังบ่ได้กินอาหารหยังกินแต่นมแม่เลย แล้วเราก็ได้ขายเลยตัวละห้าร้อย พ่อค้ารับซื้อบ่อั้นพี่น้องเอ้ย ขออย่างเดียวว่าบ่ให้มันเป็นลูก บ่ให้มันเป็นขี้เหี้ยแค่นั้นแหละ พ่อค้ารับซื้อเลย ถ้ามีแม่พันธุ์ฮอดสามสิบสี่สิบตัวนี่ โอ้ย ได้การพี่น้องเอ้ย มันออกลูกอยู่ตลอด มันก็สิได้ อั่น เงินหมุนเวียนตลอดได้ทุกเดือนเลยแหละ เพราะว่ามันหลายแม่เนาะ แต่ว่าเราบัดยังบ่ได้ขยายพันธุ์ขนาดนั้น เพราะว่าเราก็ยังบ่ได้มาอยู่แบบเต็มตัวเนาะ เราก็รอเอาแต่ลูกมัน เราบ่ได้ลงทุนหยังมากมาย เรารอเอาแต่มันได้ลูกออกมาแล้ว เออ มีตัวแม่แล้วเก็บไว้ เราบ่ได้ลงทุนซื้อแม่พันธุ์ ซื้อแม่พันธุ์คือที่แรกคืออีแตงไทยที่มันตายไปแล้วแค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละ แล้วเราก็บ่ได้ซื้อต่อ เราก็เอาแต่หมูของเราเลย เพราะว่าเราก็เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมเนาะ เรามีอาชีพหลัก เราก็บ่ค่อยมีเวลามาเบิ่งมันปานใด ก็เลย เราก็เลยบ่ได้ลงทุนหยังมากมาย เอาแต่แค่หมูอันนี้แหละ หมูที่เรามีอยู่นี่แหละ ถ้าแม่นไผอยากเลี้ยงก็เลี้ยงเอาไปเลี้ยงกับงัวกับควายแม่นหยังก็ได้หมด อันที่ว่า อั่น ควายมันขวิดอันนั้นมันเป็นควายแม่ลูกอ่อน มันบ่แม่นควายเราเลี้ยงเนาะ ควายมันบ่เคยเห็นหมู หมูก็บ่เคยเห็นควาย มันก็เฮ็ดให้ขวิด ถ้าสมมุติว่าเราเลี้ยงนำกันใส่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่มันก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนี่ก็สามารถเลี้ยงร่วมกันได้ อืม อันนี้ก็เป็นข้อคิดเนาะ แล้วก็ประสบการณ์ที่เลี้ยงมาเนาะ ก็ถือว่าเลี้ยงง่ายอีหลีหมูอันนี้ค่ะ อืม มันก็อาจสิโตบ่ใหญ่คือกันกับหมูเขียงเนื้อแค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสายพันธุ์มันเป็นสายพันธุ์อันนี้เนาะนี่ แต่ว่า อั่น เขาเอาไปชำแหละนะ ไอ้ตัวที่ควายมันขวิดตายแล้วแม่มันน่ะ ไอ้ มันบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย ไขมันมีแต่เนื้อมีแต่หนัง อืม เนื้อมันสะมัด มีแต่เนื้อมีแต่หนังเลย มันบ่ได้ อั่น มีไขมันคือกันกับ อั่น หมูเนื้อแดงเดะเดะ เขาเว้าว่าคักว่าเนื้อมัน แต่ว่า มันอาจสิได้เนื้อบ่หลายคือหมูเนื้อแดงแค่นั้นแหละ โอ้ ว่าแล้วก็สายแล้ว สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอลาไปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เราสิเมือแล้วเด้อบัดนี้เมือค้าขายเราแหละ เมือขายของก่อน อืม ไปหมูมันกินบัดนี้แหละ ไฟเราก็ปล่อยเรียบร้อยแล้ว รถไฟฟ้าเราก็ เราก็สิเมือแล้วบัดนี้